พอได้ไหมอ่ะ อุ้ย ได้ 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 นี่ นี่ โอ้ย ใหญ่อีกแล้ว ดู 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 โอ้โห ทุกคน อุ้ย มี มี นี่ โตครับ โต อุ้ย อุ้ย ใหญ่ครับ ใหญ่ เนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พาเอาเรือลงอ่างนะครับ จะพาทุกคนมากู้ลอบกัน ลอบมุ้งอะนะครับ ที่คลิปก่อนช่างณเดชน์เอามาดักกุ้งฝอย ปลาซิว แล้วก็ปลากระดี่ แต่ว่ามันผิดคิวได้ปลาบู่ใหญ่ๆ กันไป 5-6 ตัวนะครับ คลิปนี้เลยตั้งใจเอามาดักปลาบู่โดยตรง ก็จะดักให้ลอบจมน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปกู้ด้วยกัน ดักทิ้งไว้หนึ่งคืน ได้ไม่ได้ โดนไม่โดนก็ตามไปลุ้นด้วยกันครับผม นี่ครับลูกแรก ก็ดักให้ลอบจมน้ำแบบนี้เนี่ย พวกปลาซิว ปลากระดี่เข้า เขาก็จะตายแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราดักเขาเพื่อหาปลาบู่ครับ ดักลอบจมน้ำประมาณนี้เนี่ยจะกำลังสวย แต่ว่าจุดที่ดักช่างณเดชน์ดักอยู่ใต้โคนบอนนะครับ แต่ว่าสงสัยน้ำพัดออกมานี่ครับผม เดี๋ยวยกดูกัน โดนหรือเปล่าลูกแรก ตั้งใจหาปลาบู่นะ ปลาแม่น้ำเนื้อดีครับ พอได้ไหมอ่ะ อุ้ย ได้ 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 นี่ นี่ โอ้ย ใหญ่อีกแล้ว ดู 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 โอ้โหย โอ้โห สามตัวทุกคน นี่ แม่ ได้เรื่องแล้วครับ ทีเด็ดแล้วแบบนี้ เนี่ย เอาขึ้นเรือก่อน โอ้โห ทุกคน สามตัวใหญ่ๆ นี่ ดูตัวทุกคน โอ้โห โดนใหญ่ๆ กันอีกแล้วครับ แม่ แต่ละตัว เรียกว่าสามตัวงามๆ ครับเนี่ย โอ้โห โคตรเด็ด นี่ ลูกเดียวสามตัวงามๆ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปครับ มีหรือเปล่าลูกนี้ คือการดักเนี่ย เราดักปลาบู่โดยที่เราจะใส่เหยื่อเป็นอาหารปลาดุกเพื่อล่อปลาเล็กก่อนนะครับ พวกล่อปลากระดีกุ้งฝอยปลาซิวให้เขาเข้าไปอยู่ในลอบมุ้งครับ จากนั้นเนี่ยพวกปลาบู่มันก็จะเข้ามาเพื่อกินปลาเล็กๆ มีหรือเปล่าลูกนี้ ได้ไหมอุ้ยได้ได้ได้นี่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 ได้อีก2ตัวครับผมแม่2ลูกโดนละ5ตัวครับ ตัวนี้นี่โตหน่อยครับนี่ดูครับผมแม่ตัวนี้น่าจะมี4 ขีดครึ่งโลได้ครับเนี่ยตัวนี้ก็ย่อมหน่อย เอามาเพิ่มอีก2ตัวครับโอ้ย อุ้ยงู อุ้ยงูเข้าตายครับ โอ้ยตกใจหมดเลย นึกว่าปลาครับ แม่งูเข้ารอบก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะโอ้นี่มีหรือเปล่าโอ้ยดักลอบจม อุ้ยมีดักลอบจมแบบนี้เวลางูเข้าแล้วเขาจะตายครับอุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่โดนแม่งูเข้าปลาก็เข้าครับดูดูดูอุ้ยปลาบูอีกหลายตัวทุกคน มาดูกันชัดๆครับนี่โอ้โหตัวใหญ่ๆเหมือนเดิมไซส์พอกันเลยทุกคน3ตัวงามๆอีกครับ ลูกนี้นี่เนี่ยแต่ละตัวดูครับตัวนี้น่าจะใหญ่สุดใน3ตัวเนี้ยครับ นี่ 6-7 ขีดต้องมีตัวนี้ครับ มา อย่างเด็ดทุกคน กู้ลอบมุ้งสามลูกโดนกันแปดตัวแล้วนะทุกคน ไม่ตัวนี้ใหญ่จริงครับผม นี่ โอ้ ดูครับ ไม่ เนี่ย เรายังเหลือลอบมุ้งกันอีกสองลูกครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ ลูกที่สี่ครับ มีหรือเปล่า อุ้ย มี นี่ โตครับ โต โอ้ โอ้ย ได้สองตัว มา อุ้ย อุ้ย ใหญ่ครับ ใหญ่ อุ้ย ลูกนี้โตโต นี่ ดูตัวนี้นะ เนี่ย แม่เด็ดจริงๆครับนี่ สองตัวสวยๆครับ ตัวนี้นี่ไซส์เกินครึ่งโลแล้วนี่ ไซส์อย่างนี้ไซส์ปลาร้านอาหารนะ ไซส์ตลาดครับ ครึ่งโลขึ้นไปนี่ ตัวนี้ก็ย่อมหน่อย แล้วก็ยังได้ นี่ ตัวน้อยๆอย่างนี้ อย่างนี้เดี๋ยวเราปล่อยครับ แล้วก็มีตรงนี้ตัว นี่ เล็กนักก็ปล่อยคืนครับ นี่ ยังไม่เอา แปดตัวบวกอีกสองก็เป็น 10 แล้วทุกคน เดี๋ยวไปกู้รอบสุดท้ายครับ โอ้โห ทุกคน เมื่อกี้ช่างเดชจับดึงมาทิ้งแล้วว่าอะไร ลอบลอยเลยครับนี่ งูใหญ่เข้าตัวเบ้อเร่อเลย แต่ว่ามันตายแล้วนะ ตายแล้วสงสัยกินปลาครับ ท้องป่องเลยน่ะ แล้วมันลอยจนพยุงลอบเนี่ย ลอยน้ำเลยเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ถ้าปลาบู่ใหญ่เข้า มันก็กินได้ครับ ถ้างูใหญ่ขนาดนี้นี่น่าจะกินไปแล้วด้วยครับนั่น ท้องใหญ่มาก โอ้โห ถ้าเป็นๆนี่ไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่กล้าแอบอีกครับ โอ้โห ลูกนี้น่าจะพลาดครับ จะมีปลากันไหมนี่ โอ้ย ใหญ่จริงงูนี่ อุ้ย มี ปลาก็มีครับ นี่ โอ้ย ใหญ่ด้วยปลา เอาเนาะ โอ้โห น่าจะสองตัวไปครับนู่น นี่ แม่ อุ้ย บู่ใหญ่ บู่ใหญ่ โอ้โห นี่นี่นี่ โอ้ย งูก็มา โอ้โห แต่งูใหญ่ฝ่าครับ เดี๋ยวช่างเดชขออนุญาตเอางูออกเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูปลากันครับ ปลาบู่อ่างเก็บน้ำครับนี่ ตัวนี้ใหญ่ มาจาก 10 บวกอีก 2 ก็ 12 ตัวครับ นี่แล้วยังได้ตัวน้อยๆ ปล่อยคืนหมดฮะ เล็กเกินนี่ ให้เขาไปโตก่อน นี่ ไซส์อย่างนี้ยังไม่เอาฮะ คลิปนี้ก็จัดหนักกันอีกแล้วนะ ดักลอบมุ้ง 5 ลูกครับ โดนมาน่าจะ 12 ตัว ดูดำมืดมากไปหมดเลยครับ อย่างนี้นี่ไซส์ 6-7 ขีดแน่ครับ นี่ นี่ตวง นี่ก็น่าจะถึงครับนี่ โอ้ งามๆ จริงๆ แล้วก็พวกนี้น่าจะครึ่งโลไปครับนี่ 6 ขีด 7 ขีดได้ครับนี่ มา ถือว่าหมานแบบสุดๆ เลยครับ กับการดักลอบมุ้งปลาบู่แบบนี้นะ